น เบรกเป็นแล้วเหรอ ยายหอมหน่อยได้ไหมคะ เอาเป๊ะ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 แม่ขอลูกแม่ ค่ะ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  หอมหน่อยค่ะแม่ โอ้ยเก่งหลายพุ่นละโอ้ยพี่น้องเก่งหลายขาเดียวพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ขาเดียว อะไรนะลูก แม่แม่เป็นอะไรแม่ แม่เป็นอะไรแม่ แม่เหนื่อย พ่อเหนื่อยอ๋อนั่นแม่นี่พ่อเหรอ โอ้สลับกัน ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะพ่อ แต่เล่ไปซื้อ ซื้ออะไรเหรอ เล่ไปซื้อเสื้อเหรอ อ่าตะเล่ซื้อซื้อ อันนี้มาให้หลานหน่อยนะขนมอ่ะรูปไม่ใช่เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยว อะไรดีนะ อ๋อ เอาเอาผักอีตู้น้ำผักอีตู้มาให้น้ำเหรอ แล้วกะเพราน้ำ โอ้กะเพราเขามีอยู่ลืมบ้านเขามีอยู่ จ้าต้นหอม ต้นหอมผักอีตูเอาไว้พ่อไปกินผัก
ไปด้วยเอารถใหญ่ไป
ไม่ไปไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปเดี๋ยวค่อยจะเอาเองค่อยค่อยสั่งอยู่เขากำลังสั่งเจ้าว่าค่อยจะเอาแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแล้วก็ซื้อขนมมาให้หลานอะไรที่เขากินอ่ะซื้อมาให้เขาเลยนะ อ่ะเขาไม่ไปเขารู้เรื่องอยู่เนี่ย รอให้ไฟตรงนี้ออกนะคะ หมวกกันน็อกอยู่ในรถเนี่ยเขาไม่ใส่ ใส่ให้แล้วเขาดึงออกค่ะ จะทำยังไงดี เอาอันนั้นไปให้ ไม่ใช่งาสีด่างไฟแน่น่ะ งาขามอ่ะ มาวิ่งแข่งกันมาทางนี้ลูก ออกแล้วไฟออกแล้วลูกไฟออกแล้วน่ะ ไฟถนนออกแล้ว อะไรอะลูก ไหนวิ่งไงล่ะลูกอ๋อไฟหลอดนี้ออกแล้ว จ้า นี่อะไรเหรอลูกโอเคขอบคุณค่ะ แปะแปะเอ้ย เอา โทรศัพท์พี่หนึ่ง เอาโทรศัพท์รับของพี่หนึ่งหน่อยพี่หนึ่งเจ้าเอาวางแล้ว พี่หนึ่งวางเอาไปให้ยายนางสิ
อยากไปขับ
คุณอ่ะโอ้ขับรถคุณอ่ะพี่น้อง ยายนาง โทรศัพท์ ยายหนึ่ง <laughs> ทำอะไรคะ เออทำอะไรคะ เจ้าฟัง ทำอะไรคะ เนี่ยยามมากอะไรทำความสะอาดบ้านนั่นคือแหละค่ะพี่น้อง มันก็ต้องมาสองสามวันมาทีนึง จ๋า อะไรนะลูก ค่ะเก่งมากแดงเอ้ยแดง วิ่งด้วยกันเลยลูกคุณไฟสนามเต็มแล้ววันนี้ ไฟออกทุกอันแล้วแกล้งแล้ว โอ๊ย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  เหนื่อยแล้วแดงเหนื่อยแล้ว <laughs> ตาผลทำอะไรคะ เออ ไฟอยู่นี่เหรอไฟออกเยอะจังเลย ไฟออกเยอะมาก ไฟข้างเต็มหมดเลยตอนนี้ เฮ้ย จ๋า <laughs> ของหนูอยู่นู่นไงลูก อ๋อของหนูอยู่นู่นลูกปะหนูไปเอามาตรงโน้นนะคะพี่พี่พี่ปิ้งไปลูกเพชรเอานี้ไปลูกจ๋า
ลูกแต่แม่ไม่
โอ้โอ้
วันนี้ กุญแจแม่
อ๋ออ๋อกุญแจแม่
ไม่ได้นะ
เหรอ ค่ะคุณแม่ อืม อ่าไปทำงานเลยคุณแม่ โมโมมีเหงาพี่น้องมีแต่ความสุขคุณคุณไปแล้ว โอ้ยแม่มาแล้วเหรอแม่ มาตุ๊กตามาให้เหรอ แม่ขอบคุณค่ะแม่ จ้าแม่ไปทำงานแม่อะไรนะคะแม่ จ้าแม่ไปร้องเพลงเหรอคะ โอ้แม่ไปร้องเพลงที่เชิบได้ค่ะแม่ เอิน
มามา
เออ มึงมึงร้องเพลงได้ยัง ร้องเพลงยังแม่ พักจะเหนื่อย น้องเพชรน้องเพชรไม่ต้องแย่งพี่น้องเพชรเอาคันนี้ อ่าคนละคันไปเลยค่ะ สวยสวยเชิด อ๋อจะให้ทำยังไงหอมเหรอคะแม่หอมค่ะ โอ้ยรักแม่มากค่ะ
แต่แล้วค่ะ
กอดแล้วเหรอคะขอบคุณมากนะคะแม่
ไปไหม
ไปเล่น
เดี๋ยวพ่อไปทำมาก่อนไม่
โอ้โห โอ้คนนี้เป็นพ่ออีกคนนั้นเป็นแม่พี่น้องเอ้ยฮะ ฮะ เป็นลูกฉัน <laughs> อ๋อนี่ของลูกฉัน ขอบคุณค่ะแม่ นี่หลังรถเนี่ย ยายหนึ่งโทรมา ไม่รู้ไม่ได้รับ สวย พอดีไฟมีอยู่นี่ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น ต้นนั้น ตรงนี้ ไฟทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจ้าอะไรแม่ โอ้ แม่แม่ไม่ไม่ให้ลูกอ่ะ โอเค ทรงตัวไปแล้ว ค่ะมาแล้วเหรอคะแม่ขอบคุณค่ะแม่ แม่เหนื่อยไหม ค่ะ ใครมา ไปอะไรไม่รู้ กินข้าวแล้วค่ะ โอเคนะคะกินเลยลูกกินมาได้ยายป้อนมาแป๊บนึงนะ กินไปเล่นไปเหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องกินข้าวแลงก็จังสิเมียเข้าไปหาถวดก่อนผุละสวัสดีค่ะ